เอาแค่ฤดูเปลี่ยนที่เปลี่ยนทุกๆปีเปลี่ยนทุกๆรอบเนี่ยร้อนฝนหนาวร้อนฝนหนาวบ้านเราเนี่ยครับมันส่งผลกระทบจริงๆนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นทุกปีวนมาทุกปีจะต้องภูมิแพ้ขึ้นทุกปีจะต้องมีผิวแห้งถ้าเป็นบ่อยๆก็กระทบสมดุลกายสมดุลใจกระทบเรื่องงานความสัมพันธ์อันนี้หมอจะฝากไว้นะครับว่าแก้ต้นเหตุคืออะไรครับสมดุลดีมีภูมิคุ้มกัน เรามาดูนะครับอาการที่อาจจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่มักจะพบเจอในช่วงอากาศหนาวเย็นนะครับไม่ใช่แค่ฤดูกาลเนาะเราคิดว่าฤดูหนาวอาจจะไม่หนาวก็ได้อย่างที่บอกว่าฤดูหนาวไม่มีจริงนะครับในประเทศไทยแต่ว่าก็มีช่วงหนาวนะช่วงนี้นะครับหมออยู่กรุงเทพแล้วก็จริงๆก็มีคนไข้ที่มาปรึกษาออนไลน์อยู่ต่างจังหวัดกันหลายคนก็บอกว่าอากาศหนาวยิ่งตอนนี้บางทีเนี่ยหนาวกันมากเลยนะครับในช่วงแบบพายุก็มีเป็นระลอกระลอกนะครับ อากาศที่หนาวหรือเย็นเนี่ยบางทีทำให้ธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟมากขึ้น ก็คืออย่างนี้ต้องบอกว่าอากาศที่หนาวอากาศที่เย็นเนี่ยบางคนจะเข้าใจว่า เย็นร่างกายก็ต้องเย็นหรือว่าธาตุไฟก็ต้อง หย่อนใช่ไหมครับธาตุไฟที่น้อยธาตุไฟที่น้อยเกินไปเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ได้สมดุลเท่าไหร่นะครับคือว่าบางทีเนี่ยเราจะ เหมือนเรากินน้ำเย็นเนี่ย ช่วงแรกๆก็เหมือนกับมันก็เย็นเนาะมันก็รู้สึกหนาวสั่นอากาศหนาวมากแรกก็หนาวสั่นแต่ว่าธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยมี เขาเรียกว่าเป็นการธาตุรู้ก็คือวิญญาณธาตุเนี่ยมันพยายามปรับตัวเนี่ยพยายามสร้าง ให้มันสมดุลนะครับดังนั้นก็เลยไปต่อแล้วก็ไฟมากน้ำก็จะ แห้งนะครับก็อาการที่มักจะพบเจอนะครับคัดจมูกน้ำมูกไหล ไอจามระคายคอมีเสมหะนะครับอันนี้ต้องบอกเป็นทางเดินหายใจนะครับน้ำแห้งในกรณีผิวเนี่ยง่ายมันเหมือนร้อนจนแห้งใช่ไหมครับ แล้วก็ระคายคอเหมือนตระกูลคอแห้งแต่ว่ามันจะมีอันนึงคือ มันร้อนแล้วมันเหมือนกับเหมือน มันยังไม่ทันแห้งมันดันออกมามันเดือดดันออกมาซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ภูมิแพ้อากาศด้วยไม่ใช่ไม่ชัดเจนนะว่าร้อนแป๊บนึงพอหวัดหายน้ำมูกคัดจมูกอะไรก็หายไปแต่บางคนเนี่ย ไม่มีเชื้อแต่แพ้อากาศ คือเวลาอากาศเปลี่ยนโดยฤดูก็ได้หรือแค่เปลี่ยนจากอากาศ เข้าห้องแอร์อากาศตอนเช้าดื่มน้ำเย็นอะไรเงี้ยดื่มน้ำอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็น้ำมูกไหลแล้ว หรือคัดจมูกแล้วอันนี้เกิดจากการที่ ไฟเราไม่บริบูรณ์นะครับเราปรับตัวไม่ทัน น้ำก็ร้อนดันขึ้นมาเหมือนน้ำเนี่ยครับที่หมอชอบเปรียบเทียบเนาะ ก่อนที่มันจะแห้งก่อนที่มันจะเดือดจนแห้งเนี่ยมันเดือดดันขึ้นมามันก็เอาไปค้างที่จมูกไปค้างที่อะไรครับตัวคอมันก็มีเสมหะมีน้ำมูกมีการคัดจมูกได้จำไว้ง่ายๆครับสิ่งที่มันจะกระทบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทางเดินหายใจแล้วก็ผิวหนัง อีกการหนึ่งจริงๆเป็นที่พวก ข้อต่อมันจะมีพวกธาตุน้ำคือพวกเลือดน้ำเหลืองแล้วก็สารน้ำเยอะถ้าข้อเรามีปัญหามันก็ ไม่มีตัวหล่อเลี้ยงข้อก็แห้งก็ฝืดได้ง่ายแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นก็จะพบได้น้อยกว่าส่วนใหญ่จะต้องมีเรื่องอื่นด้วยเช่นอาหารไม่ดีใช้งานหนักจนข้อมีปัญหาข้ออักเสบข้อฝืดนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ คนที่ อยู่ในอากาศที่ร้อนเนี่ยลองจับผิวตัวก็ได้ครับมักจะเย็น อันนี้ลองทดสอบเองได้นะตัวผิวจะเย็นถ้าเราสมดุลดีเนาะเราไม่ใช่ว่าเป็นไข้ตาม แต่ถ้าอยู่ในอากาศที่หนาวที่เย็นเนี่ยผิวเราจะอุ่นขึ้นถ้าเทียบกับคนคนเดียวกันนะอย่าไปเทียบกับคนที่ธาตุไฟแรงกว่าเราหรือไปเทียบกับคนที่น้ำธาตุน้ำเยอะอันนี้คนละเรื่องลองคนคนเดียวกันดูนะครับ ตัวจะอุ่น จะร้อน ช่วงอากาศหนาวเย็นนะครับส่วนตัวเราจะเย็นช่วงที่อากาศร้อนมันช่วยระบายความร้อนออกอันนี้เป็นการเปรียบเทียบง่ายๆเนาะทีนี้ ขั้นเนื้อขั้นตัวเป็นไข้ก็เป็นคล้ายๆธาตุไฟที่มีความแปรปรวนนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะครับ ต่อไปคือธาตุลมนะครับมึนเวียนปวดตื้อหัวหรือบ้านหมุนนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับต้องบอกว่า พบเจอได้นะครับพบเจอได้นะครับคนที่ เราเหมือนกับว่าไม่ทันได้ดูแลตัวเองเนี่ยแล้ว บางคนก็ไม่ได้เป็นหวัดนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมมีไข้หรือมีอาการมึนเวียนปวดตื้อหัวนะครับอันนี้ก็ ฝากไว้เลยนะครับว่าเรามาดูคลิป ไลฟ์นี้กันนะครับแล้วก็มาลองถามกันนะว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันใช่ ไข้หวัดหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่ไข้หวัดก็ได้นะครับอาจจะเป็นการแบบคล้ายๆแพ้อากาศหรือว่าเป็นความไม่สมดุลที่เกิดจากช่วงอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับ มาคุยกันเนาะ ต่อไปนะครับบางทีฤดูหนาวอากาศหนาวเย็นเนี่ยทำให้มึนเวียนหัวได้นะครับตื้อหัวหรือบ้านหมุนซึ่ง เป็นต้องบอกว่า ผิวแห้งคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นไข้เนี่ยจะชัดเจนแต่บางคนเนี่ย อากาศเปลี่ยนทีไรเนี่ยมันเหมือนกับไฟมันค้างลมมันไม่เดิน แล้วก็เหมือนกับบนน้ำมันข้นนะมันเหนืดอยู่ข้างในเนี่ยแล้วก็โอกาสที่มันจะการไหลเวียนจะไม่ดีก็มึนเวียนหรือตื้อหัวหรือบางทีกลายเป็นบ้านหมุนได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะว่าทวนนะครับไม่ว่าจะเกิดอาการที่ธาตุไฟโดยตรงนะครับครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นไข้มีร้อนๆหนาวๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของแบบ คัดจมูกน้ำมูกไหลไอจามระคายคอเป็นธาตุน้ำเด่นหรือว่าเป็นธาตุดินเลยออกไปที่ผิวผม ขนเล็บฟันนะครับแล้วก็มีความแบบทั้งแห้งทั้งบางทีเปราะขาดง่ายนะครับก็มีปัญหาได้เช่นกันแล้วก็รวมถึงธาตุลมที่บอกว่ามึนเวียนปวดตื้อหัวบ้านหมุนหรือบางทีท้องอืดง่าย อันนี้ก็มีผลนะครับที่เราจะพยายามที่จะแก้ให้ได้ อย่างครบถ้วนนะครับแล้วถ้าเราแก้ต้นเหตุได้คือเราทนทานกับความหนาวความเย็นหรือปรับสมดุลได้เนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการแบบนี้เราจะแก้ต้นเหตุได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นปัญหานะว่าทำไมไอ้ภูมิแพ้อากาศหรืออากาศเปลี่ยนทำไมมันดูแบบ ดูมันส่งผลเรื่องคนเนี่ยเช่นนะครับ หมอมีเคสตัวอย่างเยอะนะครับพออากาศหนาวปุ๊บความสัมพันธ์ไม่ดีเกี่ยวไงหรือว่าทำให้งานมีปัญหาหรือบางทีทำให้อารมณ์มันดาวบางคนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเป็นซึมเศร้าเป็นซึมเศร้าช่วงหน้าหนาวเยอะขึ้นอันนี้มีผลนะครับที่อาจจะเชิงมาจากได้เห็นนะครับแล้วก็บางคนที่สังเกตจากตัวเองหรือคนใกล้ตัวเนี่ยก็ฝากมาตามนะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ก็ ตนเองนี่ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ ชัดเจนเลยครับว่าอากาศที่เปลี่ยนเนี่ยก็นอกจากสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้สภาพจิตใจขุ่นมัวไม่สดใสหรือบางทีก็มีเรื่องที่มันแบบเหมือนกับเหมือนไม่โฟล์อ่ะเหมือนบอกธาตุเนี่ยมันมีทั้งกายและใจเนาะเวลาไฟมันร้อนแล้วมันค้างๆน้ำมันแห้งมันไม่สดชื่นทีนี้ทำให้เกิดอะไรครับทำให้เกิดแบบแข็งตัวสิ่งที่เราเคยคิดแล่นๆหรือว่ามีอะไรที่มันโฟล์ข้างในมันก็ไม่โฟล์อารมณ์มันก็จะทึมๆซึมๆความคิดก็จะแบบเหมือนกับไม่ค่อยแล่นหรือคิดไม่อะไรไม่ค่อยออกซึ่งอันเนี้ยก็พบว่าเจอในคนที่ มีปัญหาเรื้อรังนะครับ ถ้าใครที่อยู่แบบเย็นชั่วคราวอาจจะแบบอาจจะชอบก็ได้อากาศเย็นนะครับแต่ถ้าแบบไม่สมดุลมักจะกระทบไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ส่งผลต่อการงานชัดเจนนะครับว่าถ้าใครที่ไม่สมดุลก็มันก็จะต่อยอดนะกายมีปัญหาใจกระทบ ความหนาวเย็นก็ทำให้เหมือนกับ มันแข็งอ่ะประสิทธิภาพในการทำงานก็ลดลงอาจจะเฉื่อยชาได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงอาการเจ็บป่วยมันก็วนกลับมาเป็นลูกศรสองหัวเนาะทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่ว่าจะป่วยทางอย่างที่บอกทางเดินหายใจมีผิวมีปัญหาหรือว่าปวดนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สุขภาพกายใจก็ดูแลงานก็กระทบนะครับอันนี้ก็กลายเป็นวนเป็นงูกินหางกลายเป็นเสียสมดุลด้วยเรื่องอื่นตามมานะครับหมอเนี่ยเจอคนมาเยอะนะครับว่าที่มาพูดเนี่ยเคสจริงที่เจอมาทางนั้นเลยนะครับ รวมถึงนี่ความสัมพันธ์หรือของสังคมเนี่ย มันกระทบยังไงครับพอไม่สบายกายไม่สบายใจก็ทำให้เขาไม่ค่อยอยากมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคมหรือว่าความสัมพันธ์ใกล้ตัวก็ได้จะเป็นครอบครัวคนรักเพื่อนอย่างเงี้ยบางทีเราก็ เช่นเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยไม่ค่อยอยากออกอากาศมันหนาวเย็นหรือต่อให้อยู่บ้านแล้วแบบเรารู้สึกว่า มันมีปัญหาในเชิงอารมณ์มีปัญหาในเชิงร่างกายเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากที่จะปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเช่นกันนะครับก็อาจจะกระทบความสัมพันธ์ได้ แล้วบ่อยครั้งที่ความสัมพันธ์มีปัญหามันก็กลับมาทำให้ธาตุน้ำเสียอย่างที่บอกเคยหลายหลายครั้งแล้วว่า ธาตุน้ำ ที่เสียสมดุลหรือมันแห้งไม่ห่อเหี่ยวอ่ะ มันก็ส่งผลให้เราดูแลความสัมพันธ์ได้ยากขึ้นนะครับเพราะมันเหมือนกับมันไม่ชุ่มชื้นนะครับอันนี้คือพลังงานที่สืบต่อกัน หมอจะอธิบายเพิ่มเติมว่าแล้วทีนี้ถ้าคนที่ไม่สมดุลแล้วก็เป็นหรือว่ามันหนาวเรื้อรังมันหนาวอยู่นานเนี่ยไฟที่อุ่นขึ้นเนี่ยก็จะ ส่งผลนะครับถ้าพอดีพอดีก็คือกดความอบอุ่นมันมีไฟชื่อหนึ่งนะไฟอบอุ่นร่างกาย มันจะอุ่นพอดีลมก็จะเคลื่อนโฟลว์ดี น้ำที่มันแบบมันควรจะ อยู่ภายในมันก็ออกมาชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ และสิ่งสำคัญคือดินก็จะพยายามกระชับคืออย่างที่บอกจะมีขนลุกเนาะพยายามให้รักษาความอบอุ่นไว้ แต่ถ้าไม่สมดุลเนี่ยไฟที่พอดีพอดีก็จะยังไงครับ คืออย่างนี้ keyword ง่ายๆครับไฟอุ่นพอดีคือหมอจะมี keyword อันนึงที่บอกว่าดินเนี่ยดินคือ แข็งกับอ่อนเนี่ยคือพอดีคือดินคลายคือผ่อนคลายพอดีลมเคลื่อนลมต้องเคลื่อนนะไหลเวียนถ้าเกิดหนาวมากจนแบบลมไม่เคลื่อนก็คือแบบหายใจลำบากเกร็งไปหมดหรือกระทั่งแบบท้องอืดบางคนก็เย็นเกินจนลมไม่เดิน ดินคายลมเคลื่อนไฟก็ต้องอุ่นกระจาย อุ่นในที่นี้ก็คือไม่ร้อนไปไม่เย็นไปอย่างที่หมอบอกเนาะแล้วก็กระจายตัวดีถ้าเกิดอุ่นสมมติอุ่นแค่อก แต่ไม่กระจายไปที่มือเท้าเป็นยังไงครับมือเท้าก็หนาว เราก็จะกลายเป็นร้อนอยู่ภายในหรือบางคนเนี่ยไม่อุ่นเลยเย็นเลยก็คือหนาวหนาวอกหนาวคอบางทีก็ หนาวไปถึงในช่วงท้องนะครับส่งผลต่อระบบต่างๆอวัยวะภายในไม่ควรจะเย็นนะครับควรจะร้อนหรืออุ่นพอดี อันนี้เราพูดแต่กรณีที่แบบพอดีเนาะถ้าร้อนไปก็มีหลายอย่างนะตับร้อนหัวใจเต้นเร็วความดันนี่ครับ แล้วก็ต่อไปคือน้ำชุ่มไหลเวียนน้ำชุ่มก็คือ ชุ่มชื้นแล้วก็ไหลเวียนดีเช่นกันนะครับถ้าน้ำชุ่มชื้นอยู่แค่คอปากแต่ว่าผิวแห้งหมดเลยก็ไม่ดีนะซึ่งโอเคอาจจะไม่ใช่แค่ผิวนะเป็นผมแล้วก็มีผิวผมเล็บ มีฟันมีหนังด้วยนะหนังก็คือหนังของเราเนี่ยคือขาดความชุ่มชื้นไม่สดใส มีสีที่เปลี่ยนไปแล้วจะเปราะขาดง่ายนะครับถ้าเป็นผมหรือเป็นผมแห้งเสียหรือเป็นเล็บที่เปราะนะครับ บางคนนี่ก็ผิวชัดเจนเลยครับอากาศเปลี่ยนปุ๊บผิวแห้งทันทีนะครับ แล้วก็มีครั่นในขั้นตัวเป็นไข้อาจจะมีร้อนมีหนาวหรืออาจจะแบบทั้งร้อนตรงกลางแต่ว่าหนาวไปมือไปเท้าอันนี้ก็สังเกตไหมครับว่า หมอจะแบ่งหมวด อันแรกเนี่ยจะเป็นเน้นแบบเหมือนธาตุน้ำที่แปรปรวนหรือว่าทางเดินหายใจที่มันแบบมีน้ำมูกมีระคายคอมีเสมหะแล้วก็ผิวเหมือนธาตุดินที่จับต้องได้แต่จริงๆมันมีทุกธาตุนะครับผิวหนังเราก็ต้องมีความธาตุน้ำด้วยชุ่มชื้นมีธาตุลมที่ไหลเวียนหรือน้ำแห้งเกินไปช่วงหน้าหนาวก็มีโอกาสที่ทำให้น้ำแห้งนะจากการที่ไฟขึ้นหรืออากาศมันแห้งลงอันนี้ก็ไม่มีผลเสียเหมือนกันนะครับ หน้าหนาวแล้วไม่ว่าจะหนาวนานหรือไม่นานนะครับก็ใส่ใจมาดูแลสมดุลกันแบบองค์รวมนะครับแล้วเราจะพบว่าเราจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องคอยมาแพ้อากาศนะครับเอาชนะได้แล้วนะครับ สมดุลดีเท่ากับมีภูมิคุ้มกันนะครับก็ขอให้ดูแลสุขภาวะกันด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับ